ข้อสี่ x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x เท่ากับศูนย์ วิธีทำนะคะ จาก x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x เท่ากับศูนย์ เราก็ต้องมาแยกตัวประกอบก่อนนะคะนักเรียน x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x พอเราแยกออกมานะคะ ก็จะเท่ากับก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวแรกนะคะ x ยกกำลังสองก็คือ x คูณด้วย x บวกด้วย สิบเจ็ด คูณด้วย x ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ มีตัวที่เหมือนกันก็คือ x เราก็ดึง x ออกมา ไว้ข้างนอกนะคะ ดึงแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ดึงแล้วนะคะ ดังนั้นที่เหลือจะอยู่ในวงเล็บนะคะ ก็จะมีอันแรกก็จะเหลือ x หนึ่งตัว บวกด้วย สิบเจ็ด ค่ะ ลองคูณเข้าดูนะคะ x คูณ x ได้เป็น x ยกกำลังสอง บวกด้วย x คูณ สิบเจ็ด ก็จะเป็น สิบเจ็ด x นะคะ ก็กลับไปเป็นโจทย์เหมือนเดิม ดังนั้นเราก็แยกตัวประกอบได้แล้วนะคะ จาก x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ x คูณ x บวก สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ มีค่า x อยู่สองค่า ก็จะแยกออกเป็นสอง แยกออกเป็นสองนะคะ ก็จะเป็น ดังนั้น ก็จะมี มี x ตัวแรกก็จะเป็น x เท่ากับศูนย์ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ หรือ x บวก สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ แยกออกเป็นสองตัวนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว x เท่ากับศูนย์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ย้าย สิบเจ็ด ไปก็ได้เป็น x เท่ากับลบสิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นค่า x มีค่าเท่ากับลบสิบเจ็ดนะคะ ตรวจสอบคำตอบค่ะ ตรวจสอบคำตอบ แทน x เท่ากับศูนย์ อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะแทน x เท่ากับลบสิบเจ็ด ทั้งคู่แทนในสมการนะคะ ในสมการ แทน x เท่ากับศูนย์ในสมการ แทน x เท่ากับลบสิบเจ็ดในสมการ มาดูตัวแรกนะคะ ถ้า x เท่ากับศูนย์ในสมการ ซึ่งสมการคือ x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x เท่ากับศูนย์ก็จะได้ x ก็เป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะ จะเป็นศูนย์ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ดคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นฝั่งซ้ายก็จะมีค่าเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ ดังนั้นถ้าแทน x เท่ากับศูนย์จะทำให้อะไรคะ ทำให้สมการเป็นจริงนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าแทน x เท่ากับลบสิบเจ็ดก็จะได้ จากสมการ x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x ก็จะเป็น x ก็จะเป็นลบสิบเจ็ดยกกำลังสองบวกด้วย สิบเจ็ด คูณด้วยลบสิบเจ็ดเท่ากับศูนย์ สิบเจ็ด คูณสิบเจ็ด สิบเจ็ด คูณสิบเจ็ด ก็ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ลบสิบเจ็ด คูณลบสิบเจ็ด ก็ได้เป็น ลบคูณลบกลายเป็นบวกก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ดังนั้นบวกด้วย สิบเจ็ด คูณลบสิบเจ็ด ก็จะเป็นลบสองร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับศูนย์ สองร้อยแปดสิบเก้า บวกด้วยลบสองร้อยแปดสิบเก้า ก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะ สองฝั่งเท่ากัน แปลว่าถ้าแทน x ด้วยลบสิบเจ็ด เนี่ย จะทำให้สมการเป็นจริงนะคะ สมการเป็นจริง เราก็เลยสรุปได้ดังนี้นะคะว่า ดังนั้น ดังนั้นมีอะไรบ้าง ถ้า x เป็นศูนย์ และอีกตัวหนึ่งคือลบสิบเจ็ด ศูนย์และลบสิบเจ็ด ก็เป็นคำตอบของสมการนะคะ สมการคือ x ยกกำลังสองบวก สิบเจ็ด x เท่ากับศูนย์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อห้าค่ะ เจ็ด x ยกกำลังสองบวก ยี่สิบห้า x ลบสิบสอง เท่ากับศูนย์วิธีทำนะคะ จาก เจ็ด เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ เราต้องแยกตัวประกอบก่อนนะคะนักเรียน จะได้ว่าอะไร โอเค เอามาเขียนนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ลบสิบสอง มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องแยกตัวประกอบก่อน หน้า x มีเลขเจ็ดอยู่ แล้วก็หลังสุดก็จะเป็นลบสิบสองใช่ไหมคะ โอเค เรามาหานะ มาดูนะคะ อันแรก เจ็ด เนี่ย ถ้าแยกออกก็จะเป็นอะไรคูณกันแล้วได้เจ็ด ก็จะเป็น เจ็ดคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณเจ็ดใช่ไหมคะ งั้นครูเขียนว่า เจ็ดคูณหนึ่ง แบบนี้นะคะ ส่วน สิบสอง อะไรคูณกันแล้วได้สิบสองคะ หก สองไหมคะ หก สอง สิบสอง งั้นเป็นสองคูณหกนะคะ ไปก่อน เดี๋ยวติดลบติดอะไรค่อยว่ากัน จากนั้นนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเรามาเขียนนะคะ ตรงกลาง เจ็ดกับหนึ่ง แล้วก็ สองกับหก นำมาคูณกันนะคะ คูณกัน เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ หนึ่งคูณหก หกก็เป็นหก โอเค สิบสี่ มาเช็คว่า สิบสี่บวกหกแล้วได้ ยี่สิบห้าไหมนะคะ สิบสี่บวกหก เป็น ยี่สิบ ไม่ได้ ยี่สิบห้า นะคะนักเรียน ดังนั้นไม่ใช่ งั้นครูเปลี่ยนใหม่ งั้นครูลองเปลี่ยนตัวล่างดู ถ้าไม่ใช่สองกับหกล่ะ เป็นสี่กับสามหรือเปล่า ถ้าเป็นสี่กับสามล่ะคะ สี่คูณสามบ้าง เจ็ดคูณสี่เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หนึ่งคูณสามเป็นสาม โอเค ทีนี้มันมีลบใช่ไหมนักเรียน เห็นไหมว่า ลบสิบสอง ดังนั้นมีตัวใดตัวหนึ่งติดลบ งั้นครูให้เลขสามติดลบนะคะ อ่า ถ้าตัวนี้ติดลบ สี่คูณลบสาม อ่ะ ดังนั้นอันนี้เป็นลบสาม หนึ่งคูณลบสามก็ได้ลบสาม ทีนี้เอายี่สิบแปดไปบวกลบสามล่ะคะ ยี่สิบแปดไปบวกลบสามก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่ง ยี่สิบห้า ตรงกับพจน์กลางค่ะนักเรียน มันเป็นบวกยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ได้เท่ากันแสดงว่า น่าจะใช่แล้วแหละ งั้นเดี๋ยวครูจับคู่เลยนะคะ ให้ตัวนี้คู่กัน แล้วก็เติม x ให้นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น ก็จะเท่ากับวงเล็บแรก ก็มี เจ็ด เอ็กซ์ ลบสาม นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอีกวงเล็บหนึ่งนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ ก็เติม x ให้ตัวบนเหมือนกัน หนึ่งคูณ x ก็ได้ x นะคะ x กับบวกสี่ กับบวกสี่ แบบนี้นะคะ ลองเช็คดูซิว่าตรงกลางเนี่ยได้ยี่สิบห้าหรือเปล่า ใกล้คูณใกล้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือลบสามคูณ x ก็ได้เป็นลบสาม x ไปบวกกับไกลคูณไกล ไกลคูณไกลคือ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสี่ เจ็ด สี่ เป็นอะไรคะ เจ็ด เอ็กซ์ คูณสี่ก็เป็น ยี่สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ ลบสาม เอ็กซ์ บวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเช็คพจน์กลางได้แล้วนะคะ ว่ามันคือ ยี่สิบห้า เท่ากัน โอเค เช็คต่ออีกแบบนี้ก็ได้ เจ็ด เอ็กซ์ คูณ x ก็ได้ เจ็ด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เจ็ด เอ็กซ์ คูณสี่ก็ได้เป็นบวกอะไรคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ลบสามคูณ x ก็ได้เป็นลบสาม เอ็กซ์ ลบสามคูณสี่ก็ได้เป็นลบสิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด x ลบสาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น อ่ะ ขึ้นมาข้างบนนะ ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวกด้วย ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ลบสิบสอง ซึ่งตรงกับ ซึ่งตรงกันกับโจทย์ที่เราหาไว้นะคะ โอเค เราแยกตัวประกอบได้แล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ ก็จะได้ อ่ะ ที่เราแยกได้ ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบสาม คูณด้วย x บวกสี่ เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะคะ เราจะหาค่า x ทั้งสองอันนี้เลย x อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวที่สองนะคะ ก็แยกออกเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบสาม เท่ากับศูนย์ อีกตัวหนึ่งนะคะ หรือ x บวกสี่ เท่ากับศูนย์ หาค่า x นะคะ อันแรกก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ อ่า ลบสามก็กลายเป็นสาม ดังนั้น x เท่ากับ สามส่วนเจ็ด ตัวที่สองนะคะ x บวกสี่เท่ากับศูนย์ ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสี่ ตอนนี้ได้ค่า x มาสองค่านะคะ คือ x เท่ากับสามส่วนเจ็ด แล้วก็ x เท่ากับลบสี่ ตรวจสอบคำตอบค่ะ ตรวจสอบคำตอบ อันแรก แทน x ด้วย อ่า แทน x เท่ากับดีกว่า แทน x เท่ากับ สามส่วนเจ็ด ในสมการ อีกอันนึงก็แทนอะไรคะ แทน x เท่ากับลบสี่ ในสมการ จากสมการคือ เจ็ด x ยกกำลังสองบวก ยี่สิบห้า x ลบสิบสอง นะคะ ก็จะได้ตรงไหนเป็น x เราจะเปลี่ยนเป็น สามส่วนเจ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณด้วย x ก็คือ สามส่วนเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย ยี่สิบห้า x ก็จะเป็น ยี่สิบห้า คูณด้วย สามส่วนเจ็ด ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ อีกตัวหนึ่งนะคะ x เท่ากับลบสี่ ดังนั้นก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ อ่ะ เจ็ด x ยกกำลังสองก็จะเป็น เจ็ด คูณลบสี่ ยกกำลังสอง บวกด้วย ยี่สิบห้า x ก็จะเป็น ยี่สิบห้า คูณลบสี่ ลบสิบสอง เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ มาหาทีละตัวนะคะ อันนี้ก็จะได้ว่ายังไงคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด คูณด้วย สาม ยกกำลังสอง ก็จะเป็น เก้า นะคะ เจ็ด ยกกำลังสอง เจ็ด เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า นะคะ บวกกับ ยี่สิบห้า กับ เจ็ด ตัดกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนำ ยี่สิบห้า กับ สาม มาคูณกันเลยค่ะ ยี่สิบห้า คูณ สาม ก็ได้เป็น เจ็ดสิบห้า ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วน เจ็ด ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ต่อมานะคะ มาดูอะไรตัดกันได้บ้าง เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด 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 เป็น สี่สิบเก้า ก็จะได้เป็น เก้า ส่วน เจ็ด บวกด้วย เจ็ดสิบห้า ส่วน เจ็ด ลบด้วย สิบสอง ตัวนี้ยังไม่ใช่ส่วน เจ็ด เราก็คูณ เราก็คูณด้วย เจ็ด ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า บวก เจ็ดสิบห้า ลบด้วย สิบสอง คูณ เจ็ด ก็จะเป็น แปดสิบสี่ นะคะ แปดสิบสี่ ทั้งหมดส่วนด้วย เจ็ด เท่ากันแล้วนะคะ โอเค อันไหนรวมกันได้ ก็จะมี เก้า กับ เจ็ดสิบห้า นะคะ เก้า บวก เจ็ดสิบห้า ก็เท่ากับ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ลบ แปดสิบสี่ ก็เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ศูนย์ ส่วน เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น ศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ โอเค ดังนั้นถ้าแทน x เท่ากับ สามส่วนเจ็ด จะทำให้สมการเป็นจริงนะคะ เป็นจริง ต่อมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ x เท่ากับลบสี่ ก็แทนในสมการก็ได้ดังนี้นะคะ ก็เป็น เจ็ด เจ็ด คูณด้วยลบสี่ ยกกำลังสอง ก็คือลบสี่คูณลบสี่ ก็เป็น สิบหก ค่ะ บวกด้วย ยี่สิบห้า คูณลบสี่ ก็จะเป็น ลบหนึ่งร้อย ลบสิบสอง เท่ากับ ศูนย์ เจ็ด คูณ สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ บวกด้วย ลบหนึ่งร้อย ลบสิบสอง เท่ากับ ศูนย์ อันนี้รวมกันได้ค่ะ ลบหนึ่งร้อย ลบด้วย สิบสอง ก็คือรวมกัน ก็เป็นลบหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง บวกด้วยลบหนึ่งร้อยสิบสอง ก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะนักเรียน ดังนั้นถ้าแทน x ด้วยลบสี่ ก็ทำให้สมการเป็นจริง เช่นกันนะคะ เราก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นมีอะไรบ้าง มี x เป็น สามส่วนเจ็ด และถ้า x เป็นลบสี่ด้วย จะทำให้ ดังนั้น สามส่วนเจ็ด และลบ ลบสี่จะเป็นคำตอบ อ่ะ ดังนั้นนะคะ สามส่วนเจ็ด และลบสี่ เป็นคำตอบของสมการ เจ็ด x กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า x ลบสิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อหก x ยกกำลังสอง ลบ x ลบยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ วิธีทำนะคะ x ยกกำลังสองลบ x ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์ จะได้ว่าอะไรคะ นำมาเขียนก่อน x ยกกำลังสองลบ x ลบยี่สิบ มาแยกตัวประกอบก่อนนะคะ ถ้าเจอแบบนี้นักเรียนก็จะเท่ากับ มีสองวงเล็บเหมือนเดิม x ยกกำลังสอง ถ้าเจอแบบนี้นักเรียนแยกไปใส่วงเล็บทั้งคู่ไว้รอเลยนะคะ แล้วก็ไอตัวหลัง อะไรคูณกัน คูณกันแล้วได้ลบยี่สิบ บวกกัน บวกกันแล้วได้ลบหนึ่ง อันนี้คือลบยี่สิบ ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหน้า x ตรงนี้ ตรงกลาง พจน์กลาง อะไรคูณกันได้ลบยี่สิบ แล้วบวกกันได้ลบหนึ่ง ก็ลองมาคิดดูว่ามีตัวเลขอะไรบ้างที่ มาดูตรงนี้นะคะ ลบยี่สิบ มีอะไรบ้าง สิบกับสอง สิบคูณสอง อ่ะ ลองดู สิบคูณสอง ก็เป็นยี่สิบ ถ้าใส่ ใส่ลบให้มัน ใส่ลบให้มันก็จะเป็น สิบ อ่ะ ใส่ลบตรงนี้แล้วกัน สิบคูณลบสอง ก็เท่ากับ ลบยี่สิบ แต่ถ้าสิบไปบวกกับลบสอง มันเท่ากับอะไรคะ เท่ากับแปด ซึ่งมันไม่ได้ มันบวกกันแล้วมันไม่ได้ลบหนึ่งนักเรียน แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ อะไรที่มันได้ยี่สิบได้อีก ก็สี่ สี่กับห้าใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นครูให้ห้าติดลบบ้าง ก็จะเป็น อ่ะ ลองดู สี่คูณลบห้า สี่คูณลบห้าก็ได้เป็นลบยี่สิบ สี่คูณลบห้าก็ได้เป็นลบยี่สิบใช่ไหมคะ แล้วถ้าสี่ไปบวกลบห้าได้ลบหนึ่งไหมคะ ได้ลบหนึ่งนะคะ ได้ลบหนึ่ง ดังนั้นไอ้ตัวนี้ถูก เราก็เอามาใส่ในวงเล็บได้เลยค่ะ ตัวแรก สี่เป็นบวกก็บวกสี่ ตัวหลังเป็นลบห้าก็ใส่ลบห้า เช็คคำตอบนะคะ เช็คคำตอบคูณเข้าก่อนก็ได้ หรือเช็คพจน์กลางก่อนก็ได้ งั้นเช็คพจน์กลางก่อนนะคะ ก็จะเป็นใกล้คูณใกล้ก็จะเป็น สี่ คูณ x ก็เป็น สี่ x x คูณลบห้าก็จะเป็นลบ ห้า x บวกกันแล้วได้ลบ x เป็นพจน์กลางนะคะ บวกกันแล้วได้ลบ x ไหม ก็จะเป็น สี่ x บวกด้วยลบ ห้า x ห้า x ก็จะเท่ากับลบ x นะคะ ได้พจน์กลางแล้ว พจน์กลางถูกต้อง ลองตรวจทั้งหมดเลย ก็คูณเข้าค่ะ อ่ะ x คูณ x ได้ x ยกกำลังสอง x คูณลบห้าก็ได้ลบ ห้า x x คูณ อ่ะ สี่คูณ x ก็ได้เป็นบวก สี่ x สี่ไปคูณลบห้าก็เป็นลบยี่สิบ มาข้างบนนะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง ลบห้าบวก สี่ x ก็ได้เป็นลบ x ลบยี่สิบ ตรงกับสมการนะคะ ดังนั้นแปลว่าอะไร เราแยกตัวประกอบได้ถูกต้องแล้ว โอเค เอาที่เราแยกตัวประกอบได้เนี่ยมาเขียนนะคะ ก็จะได้เป็น x บวกสี่ คูณกับ x ลบห้านะคะ มีค่า x อยู่สองค่าเหมือนเดิม เราก็แยกออกนะคะ ดังนั้น เรามาเช็คนะคะ ก็จะมี วงเล็บแรกก็จะเอามาเขียน x บวกสี่ เท่ากับศูนย์ หรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น x ลบห้า เท่ากับศูนย์ นักเรียนก็ย้ายเราจะหาค่า x นะคะ อันแรก x ก็จะเท่ากับลบสี่ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น x จะเท่ากับห้านะคะ ตัวแรก x เป็นลบสี่ อีกตัวหนึ่ง x เป็นห้าอ่ะ ตรวจคำตอบ ตรวจสอบคำตอบค่ะ เราจะแทน x เท่ากับลบสี่ ในสมการ อีกอันหนึ่งก็จะแทน x เท่ากับห้า ในสมการ อันแรกนะคะ อ่า ถ้า x เป็นลบสี่ก็จะได้เป็นจากสมการคือ x ยกกำลังสองก็จะกลายเป็นลบสี่ยกกำลังสอง ลบด้วย x ลบด้วย x ก็คือลบด้วยลบสี่ ลบด้วยยี่สิบเท่ากับศูนย์อ่ะอีกอันหนึ่งถ้า x เป็นห้านะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองก็คือ ห้ายกกำลังสองลบด้วย x ก็คือลบด้วยห้าลบด้วยยี่สิบเท่ากับศูนย์ โอเคมาดูอันแรกนะคะ ลบสี่ยกกำลังสองก็จะกลายเป็น สิบหก บวกด้วยสี่ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ ลบด้วยยี่สิบเท่ากับศูนย์ สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบลบยี่สิบเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์เท่ากับศูนย์แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าแทน x ด้วยลบสี่ทำให้ สมการเป็นจริง สมการเป็นจริงต่อมาค่ะ คราวนี้เป็นห้านะคะห้ายกกำลังสอง ก็คือยี่สิบห้าลบห้า ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ ยี่สิบห้าลบห้า ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบลบยี่สิบก็เป็นศูนย์นะคะ ก็ถ้าแทน x ด้วยห้าก็จะทำให้ สมการเป็นจริง สมการเป็นจริง เราก็เลยสรุปได้นะคะว่า ดังนั้น นะมี x เป็นลบสี่และ x เป็นห้านะคะ เป็นคำตอบ ของสมการ เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ x ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์